ทีมชาติไทยอยู่ในช่วงเวลาสำคัญที่ต้องเผชิญกับการแข่งขันสำคัญในอนาคต โดยเฉพาะการลุ้นเข้ารอบเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด แต่ก่อนที่จะฝันไปไกลมีปัญหาที่ต้องแก้ไขก่อนอย่างยิ่ง และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนคงพลาดไป ดังที่เสกสรรได้พูดตรงๆว่าทีมชาติไทยต้องแก้ปัญหาภายในทีมก่อนจะคิดถึงการเผชิญหน้ากับศรีลังกาในการแข่งขันนี้ปัญหาเหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับการจัดการทีมกลยุทธ์การเล่นและความสามัคคีภายในทีมซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ทีมสามารถเดินหน้าไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่นนอกจากนี้ยังมีข้อคิดที่ควรพิจารณาอย่างจริงจังคือทีมชาติไทยควรเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตและปรับปรุงตัวเองอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สามารถแข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพในการแข่งขันระดับสูงเช่นเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญของทีมชาติไทยในปัจจุบัน แต่ที่นี่คือจุดที่อาจเกิดความขัดแย้งหลายคนอาจคิดว่าทีมชาติไทยมีโอกาสน้อยในการเข้ารอบเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด แต่หากทีมสามารถแก้ไขปัญหาและพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องมันไม่ใช่เรื่องที่ไม่เป็นไปได้ที่จะเห็นทีมชาติไทยยืนยันตัวเองในการแข่งขันระดับสูงในที่สุดคำถามที่น่าสนใจคือทีมชาติไทยจะทำหย่อหางไรเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้และเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันในอนาคต คุณคิดว่าทีมชาติไทยมีโอกาสเข้ารอบเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด หรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันเถอะ